บทที่สิบแปด ตอนดึกสงัดของคืนวันโกนแม่ชีแดงนอนกระสับกระส่ายอยู่ในมุ้ง รู้สึกหายใจขัดขัดเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่หน้าอก คิดจะปลุกเพื่อนชีที่นอนอยู่ในมุ้งข้างๆให้มาช่วย ก็ไม่รู้พวกเขาจะช่วยอะไรได้ ดีไม่ดีจะพากันบ่นให้รำคาญหูอีก ถ้าจะต้องถึงกับตายก็ขอตายคนเดียวเงียบๆดีกว่า คิดได้ดังนี้จึงทนนอนอยู่กับทุกขเวทนาเพียงลำพัง ในความรู้สึกที่แสนจะอึดอัดขัดข้องนั้น แม่ชีวัยห้าสิบเศษ พยายามนึกถึงคำสอนของสมภาร ที่ท่านสอนให้กำหนดลมหายใจโดยบริกรรมว่า พองหนอยุบหนอ แต่เพราะไม่ได้ใส่ใจฝึกฝนจึงทำไม่ได้ นางไม่รู้แม้กระทั่งว่าพองหายใจเข้าหรือว่ายุบหายใจเข้า ใครๆที่มาอยู่วัดนี้ก็เพื่อจะมาเรียนวิปัสสนากรรมฐาน แต่นางกลับมานั่งนั่งนอนนอนไปวันหนึ่งวันหนึ่ง และที่ร้ายไปกว่านั้นคือเป็นคนที่เห็นแก่กิน กินพร่ำเพรื่อโดยไม่เลือกกลางวันกลางคืนเป็นเหตุไม่อาจรักษาศีลแปดข้อได้ครบ เพิ่งจะรู้ตัวว่าได้ดำเนินชีวิตผิดพลาด ตั้งอยู่ในความประมาทมาโดยตลอด ครั้นจะกลับเนื้อกลับตัวก็สายเกินแก้ ด้วยว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะ นึกเสียดายเวลาที่ผ่านไป โดยมิได้ทำประโยชน์อันใดให้บังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น ช่างน่าอนาถแท้หนอ นางหลังอานสุนัขท้องแก่กำลังจะคลอดลูก มันรู้สึกปวดท้องเป็นกำลังส่งเสียงครางงิ้งงิ้งอยู่ในความมืด เสียงนั้นดังไปถึงหูแม่ชีแดงผู้ซึ่งกำลังนอนทุรนทุรายรอความตายอยู่ มันจะร้องหาพระแสงอะไรของมัน แม่ชีแดงคิดอย่างขัดเคืองแล้วก็ปล่อยจิตให้ไปพัวพันอยู่กับเสียงของนางหลังอาน นอนนอนนอนคิดงุ่นง่านอยู่อย่างนั้นกระทั่งขาดใจตาย เป็นเวลาเดียวกับที่นางหลังอานออกลูก แม่ชีแดงจึงได้ไปเกิดเป็นลูกสุนัข จากมนุษยภูมิไปถือกำเนิดในติรัจฉานภูมิ แม่ชีเขียวเป็นบุคคลแรกที่รู้ว่าแม่ชีแดงตาย แม่กาหลงผู้ซึ่งจุติจากภูมิเปรตมาอุบัติในภูมิเทพเป็นผู้บอกกล่าว น่าเสียดายนะจ๊ะแม่ชี ที่คนถือศีลแปดต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แม่กาหลงว่า นั่นเป็นเพราะเขารักษาได้ไม่ครบองค์แปดตั้งหากล่ะ อย่าว่าแต่คนถือศีลแปดเลย แม้พระสงฆ์องค์เจ้ามีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ หากรักษาไว้ไม่ได้ก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิเหมือนกัน ไม่น่าเลยแดงเอ้ยเพราะความประมาทแท้ๆเองถึงต้องไปเกิดเป็นหมูเป็นหมา แม่ชีเขียวรำพัน เวลาตีสี่บรรดาแม่ชีต่างลุกขึ้นสวดมนต์ทำวัดเช้า แม่ชีแดงรูปเดียวที่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาร่วมสวดมนต์กับใครเขา เพราะประพฤติเช่นนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ทำวัดเช้าเสร็จแม่ชีเขียวจึงแจ้งเรื่องการตายของแม่ชีแดงให้เพื่อนชีทราบ และเตรียมการเรื่องทำศพ แม่ชีเจียนไปกราบเรียนสมภารท่านกลับบอกว่า อาตมารู้มาตั้งแต่ตอนตีสามโน่นแล้ว เขาไปตอนนั้น แต่ก็ไปไม่ไกลหรอก ยังอยู่ในวัดนี้ ภิกษุวัยสามสิบพูดเป็นปริศนา วัดนี้เหรอจ๊ะ เอถ้าเช่นนั้นก็คงเป็นเทพหรือไม่ก็เป็นเปรต แต่ฉันสังหรณ์ใจว่าแก คงจะไปไม่ดี แกไปเกิดเป็นเปรตใช่ไหมจ๊ะท่าน สมภาร แม่ชีอยากรู้ ไม่ใช่เปรตแต่หนักกว่ามากเพราะตายขณะที่จิตมีโมหะ อย่าลืมนะกิเลสสามตัวที่ จะพาเราไปอบายภูมิก็คือราคะโทสะโมหะ ถ้าตายขณะที่จิตมีราคะ ก็จะไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ถ้าจิตมีโทสะก็จะไปเกิดในนรก แต่ถ้าตายในขณะที่จิตมีโมหะก็จะก็จะก็จะไปเกิดเป็นเดรัจฉานซึ่งถือว่าหนักที่สุด ตกนรกไม่หนักกว่าเหรอจ๊ะท่านสมภาร แม่ชีแย้ง ไม่หนักเท่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้อาตมาไม่ได้พูดเอาเองนะ พระบรมศาสดาท่านตรัสสอนไว้ ทรงกล่าวเป็นคาถาว่า ราคะมีโทษน้อยกว่าคลายช้า แต่โทสะ โทษมากแต่ว่าคลายเร็ว โมหะมีโทษมากทั้งคลายช้า นี่คือหลักฐานยืนยันว่าโมหะนั้นร้ายกว่าราคะและโทสะ รากเหง้าของความชั่วหรือที่เรียกว่าอกุศลมูลมีอยู่สามอย่าง คือราคะโทสะโมหะ แต่ในอกุศลมูลเองนั้นก็ยังมีรากเหง้าอีก กล่าวคือโมหะนั้นเป็นรากเหง้าของราคะ และโทสะ บุคคลที่ถูกโมหะครอบงำ ราคะและโทสะย่อมตามมา โมหะก็คือความหลง ความเขลา ความไม่รู้ตามเป็นจริง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอวิชชา โมหะหรือว่าอวิชชานี่เองที่เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวง ในอรรถกถานั้นน่ะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกุศลมูลสามอย่างนี้ด้วย วันหลังจะเล่าให้ฟัง เอาละ ไปเตรียมการเรื่องทำศพแม่ชีแดงได้แล้ว เป็นอันว่าเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจ้าท่านสมภาร เอ ถ้าเช่นนั้น คงจะไปเกิดเป็นหมา เพราะเมื่อคืนนางหลังอานมันออกลูกห้าตัว สีน้ำตาลสี่ตัวสีขาวตัวหนึ่ง เลยสงสัยว่าชีแดงคงจะเกิดเป็นเจ้าตัวสีขาว เอาเถอะ ไว้มันโตก็จะรู้ รับรองว่านิสัยเหมือนชีแดงเปียบเลย สมภารพูดยิ้มยิ้ม ลูกสุนัขคอกนั้นโตวันโตคืน แล้วก็จริงดังที่พระเจริญพูดไว้ กล่าวคือเจ้าตัวสีขาวมีพฤติกรรมที่ผิดแผกไปจากพี่น้องอีกสี่ตัวของมัน เป็นต้นว่าเกียจคร้าน กินแล้วก็นอน ตะกระตะกราม แล้วอาหารที่มันโปรดปรานที่สุดก็คือ หัวปลาทู พฤติกรรมเหล่านี้มีอยู่ในตัวแม่ชีแดง ครบถ้วน วันพระขึ้นแปดค่ำตรงกับวันอาทิตย์ ขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังสอบอารมณ์ ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศาลาการประเรียน บุรุษหนึ่งก็พาสตรีและเด็กชายสองคนขึ้นมาบนศาลา กราบสมภารแล้ว คนทั้งสองก็บอกเด็กชายวัยสามขวบกับสี่ขวบให้กราบ หลวงลุง อ้าว โยม ด็อกเตอร์กฤษเองหรอกหรือ มายังไงล่ะเนี่ย พระเจริญทักทายเหมือนเก่า ผมขับรถมาครับ ตั้งใจไว้นานแล้วว่าจะพาภรรยาและลูกๆมากราบท่าน บุรุษวัยเดียวกับสมภารกล่าว คุณกฤษเขาเล่าให้ดิฉันฟังว่า ท่านมีพระคุณต่อเขามาก ที่เรียนจบด็อกเตอร์ก็เพราะท่านช่วย สตรีวัยสามสิบผิวขาวสะอาดสะอ้านกราบเรียน เด็กชายสองคนกราบหลวงลุงและก็ลุกออกไปวิ่งเล่นอยู่บนศาลา เพราะเห็นกว้างขวางน่าวิ่งเล่น ครับ ผมเล่าให้คุณพิมพาฟังบ่อยๆว่าท่านเมตตาผมเหลือเกิน ชีวิตนี้ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย วันนี้ผมก็ตั้งใจมาทำบุญ ได้ซื้ออาหารสด อาหารแห้งมาเต็มท้ายรถ ผมขอถวายเข้าโรงครัว แล้วนี่ปัจจัยสองพันบาท ผมขอถวายท่านไว้ใช้ส่วนตัว เขาประเคนซองสีขาว บรรจุธนบัตร ฉบับละร้อยบาทจำนวนยี่สิบฉบับ พระเจริญยื่นมือออก มารับโดยไม่ต้องใช้ผ้ากราบ เพราะคนถวายเป็นเพศเดียวกันกับท่าน ขออนุโมทนา สมภารกล่าวและพูดกับผู้ที่นั่งณที่นั้นว่า ญาติโยมทั้งหลายโปรดจำไว้ บุญนั้นงอกได้นะ บุญงอกได้ เงินก็งอกได้ ดูอย่างด็อกเตอร์ผู้นี้ อาตมาเคยช่วยเหลือเขา โดยให้ทุนไปเรียนที่ฝรั่งเศส อาตมาให้ไปสี่ร้อยบาท วันนี้เขามาถวายสองพันบาท เงินงอกเกินมาถึงห้าเท่าตัว อาตมาได้กำไรตั้งพันหก ท่านพูดยิ้มยิ้ม ผมว่าคงไม่ได้กำไรหรอกครับท่าน เพราะถ้าจะคิดกันจริงๆ เงินสี่ร้อยบาทสมัยนั้น ก็มีค่ามากกว่าสองพันสมัยนี้ ผมว่าท่านขาดทุนมากกว่า ดอกเตอร์กฤษแย้ง หากก็ไม่ได้จริงจังอะไร อ้าว ขาดทุนหรอกหรือ อาตมานึกว่าได้กำไร เอแต่อาตมาว่าได้กำไรนะ เพราะไม่ได้ลงทุน เงินนั่นเป็นของโยมแม่ ไม่ใช่ของอาตมา สรุปว่าอาตมาได้กำไรสองพัน หรือโยมด็อกเตอร์จะแย้ง ผมไม่บังอาจแย้งและท่านหรอกครับ ว่าท่านได้ว่าท่านได้ท่านได้กำไร ส่วนโยมแม่ขาดทุน คนเป็นด็อกเตอร์ยอมแพ้แต่โดยดี ดีไม่แย้งก็ดีแล้วจะได้จบไม่งั้นไม่จบง่ายๆเอาละได้เวลาเพลแล้ว เดี๋ยวญาติโยมจะได้ทานอาหารกัน เชิญโยมด็อกเตอร์กับแม่บ้านที่กุฏิอาตมานะ เดี๋ยวจะให้เขาจัดสำรับมา ทานที่กุฏิ เสร็จแล้วก็จะได้คุยกัน มาเที่ยวก่อนยังไม่ทันได้คุยกันเลย นอนค้างวัดสักคืนดีไหม ไม่ได้หรอกครับท่านพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน ลูกชายคนโตต้องเรียนเรียน ด็อกเตอร์วัยสามสิบเศษบอกเหตุผล ถ้าอย่างนั้นก็กลับเย็นๆนะแดดร่มลมตกแล้วค่อยกลับ ครับ กลับค่ำหน่อยยังได้ ผมอยากคุยกับท่านมานานแล้ว เชิญที่กุฏิเลยเดี๋ยวอาตมาจะตามไป ขอเวลาสอบอารมณ์ให้ญาติโยม อีกสักสิบห้านาทีนะ ดอกเตอร์กฤษกับภรรยาจึงเดินไป บอกลูกชายสองคนที่วิ่งเล่นอยู่ที่ไม่ไกลนัก คนทั้งสี่ลงจากศาลาไปแล้ว นางแต้มจึงพูดขึ้นว่า โอ้โหเพื่อนท่านสมภารทำไมถึงได้ ดำอย่างกระเหนี่ยงเลย ส่วนเมียขาวขาวยังกะไข่ปอก เวลาเดินด้วยกันฉันนึกว่าอีกาคาบไข่ คำพูดของนางแต้มเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนที่ฟังอยู่รวมทั้งนางโถ แม่แต้มก็พูดไปเรื่อยระวังนะ ระวังนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง แม่แต้มก็พูดไปเรื่อยระวังนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง แม่โถละก็ ฉันพูดเล่นต่างหากล่ะ เอ ท่านสมภารจ๊ะ ฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมคนเราถึงเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนดำบางคนก็ขาวบางคนขี้เร บางคนก็สวยเพราะอะไรเหรอจ๊ะ แหมโยมที่โยมถามนี่น่ะ เหมือนกับ ที่สุภมนพ บุตรของโตเทยพราหมณ์ทูลถามพระพุทธองค์ในครั้งพุทธกาลเลยนะ อาตมาจะถือโอกาสตอบ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตอบสุภมนพ คือพระพุทธองค์ทรงตอบว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะกรรม คนที่เกิดมารูปร่างสวยผิวพรรณงาม ดูแล้วน่าเลื่อมใส เพราะเขาทำกรรมคือเป็นคนแย้มยิ้มแจ่มใส ดูแล้วน่าเลื่อมใสเพราะเขาทำกรรม คือเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มักโกรธ ไม่ครึ่งเครียดหน้าเงาหน้างอ ส่วนคนที่เกิดมาขี้เรผิวพรรณทรามเพราะเป็นคนมักโกรธ ใครพูดอะไรผิดหูหน่อยก็หน้าง้ำ เดินลงส้นตึงๆเพราะกรรมนั้นทำให้เกิดมาขี้เรผิวพรรณทราม ญาติโยมจำไว้นะ ชาติหน้าถ้าใครอยากเกิดมาหล่อเกิดมาสวยเหมือนพระเอกนางเอก ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ อย่าไปมักโกรธหรือครึ่งเครียดเดียดฉันใครเขา แล้วคนที่เกิดมาดำกับคนที่เกิดมาขาวเพราะกรรมอะไรจ๊ะ อุบาสิกาวัยห้าสิบที่นั่งติดกำลังโถถามขึ้น เออันนี้อาตมาก็ไม่ทราบ หรือใครทราบช่วยบอกกันบ้าง ท่านโปรยคำถาม เป็นอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะท่านสมภาร อุบาสิกาคนเดิมว่า เป็นยังไงล่ะอย่างนี้ยังไง ถามยิ้มยิ้ม คือฉันคิดของฉันเองว่า คนที่เกิดมาผิวขาวเพราะเขาใช้ดอกมะลิถวายพระ ส่วนคนผิวดำ เขาใช้ดอกดินถวาย คำตอบของอุบาสิกาทำให้ญาติโยมหัวเราะอีกวาระหนึ่ง เออเข้าทีคำตอบของโยมเข้าทีเอาละ เราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ใครมีข้อสงสัยเรื่องปฏิบัติก็ถามได้ อาตมาให้เวลาในการสอบอารมณ์อีกสิบห้านาที หลวงพ่อครับ เวลาผมนั่งกำหนดพองหนอยุบหนอ จะมีเสียงมากระซิบข้างหูว่า อย่านั่งเลยไปนอนเถอะ เดี๋ยวจะนั่งให้ เป็นเสียงใครครับ บุรุษวัยยี่สิบเศษถาม เสียงมารนะสิ มารไหนครับ มารชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าเทวปุตตมาร มารก็คืออุปสรรคหรือสิ่งที่มาล้างผลาญคุณความดี ตัวการขัดขวางบุคคลมิให้บรรลุความดีงาม โยมมาปฏิบัติกรรมฐานเท่ากับโยมมาสร้างความดีอันสูงสุด เมื่อทำความดีก็ต้องมีมารมาขัดขวาง อาตมาจะพูดเสมอๆว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดเหมือนตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะบรรลุโพธิญาณก็ต้องผจญกับวสวัตตีมาร ดังปรากฏอยู่ในบทสวดชัยมงคลคาถาบทแรกที่ขึ้นต้นด้วยพาหุงสหัสนั่นไง มารมีห้าประเภทได้แก่กิเลสมาร ขันธมารอภิสังขารมาร เทวปุตตมาร และมัจจุมาร เวลาเหลือน้อยอาตมาจะอธิบายเฉพาะเทวปุตตมาร ที่โยมผจญเมื่อกี้ เทวปุตตมารก็หมายถึงมารที่ เป็นเทพบุตรอย่างวสวัตตีมาร ที่มาผจญเจ้าชายสิทธัตถะ ในวันที่พระองค์จะตรัสรู้นั้น ก็จัดอยู่ในประเภทเทวปุตตมาร เพราะเพราะคอยขัดขวางเหนี่ยวรั้งบุคคลไว้ ไม่ให้ล่วงพ้นจากแดนอำนาจครอบงำของตน โดยชักให้หวงพะวงในกามสุข ไม่หาญเสียสละออกไปบำเพ็ญคุณความดีที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อมารเขาชวนอย่างนั้น โยมว่ายังไงล่ะ ท่านถาม ผมบอกไม่เป็นไร ผมนั่งเองได้ ตอบแบบนี้ถูกไหมครับ ถูกแล้วเราต้องเผชิญกับมาร แล้วก็ต้องไม่หลงกล เพราะเขาไม่อยากให้เราทำความดี ถ้าเราหลงกลเลิกปฏิบัติ ก็เท่ากับเสียรู้เขา ญาติโยมจำไว้นะ เราต้องเผชิญกับมารอย่างมีสติ อย่ายอมแพ้เป็นอันขาด เอาละ พักรับประทานอาหารกันได้แล้ว ช่วงบ่ายก็ขอให้ปฏิบัติกันตามลำพัง อาตมาไม่ขึ้นมาสอบอารมณ์ เพราะว่ามีแขก ขอตัวครึ่งวันนะ ท่านขออนุญาต ลากิจครึ่งวัน ญาติโยมพากันกราบท่านสามครั้ง จากนั้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง จึงลงศาลา เดินไปยังกุฏิที่แขกคนสำคัญของท่านรออยู่